ได้เวลาแล้วนะคะจาก 12 นาทีนะคะในการอบ หอมมากเลยนะคะ หอมกล้วยหอมมากเลย อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับจินาในแม่บ้านเยอรมัน by จินาค่ะ เริ่มด้วยการใส่น้ำตาลเข้าไปนะคะ ต่อด้วยเนยค่ะ น้ำตาล 100 กรัม เนย 80 กรัมนะคะ ต่อด้วยกล้วยนะคะ 1 ลูก เติมไข่เข้าไปนะคะ 1 ฟอง ครึ่งช้อนชาผงฟูใส่เข้าไปเลย 1/4 ช้อนชาเบกกิ้งโซดาใส่เข้าไปเลยนะคะ เกลือครึ่งช้อนชานะคะ จากนั้นก็ ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ จัดการร่อนเลยนะคะ ใส่ตัวพิต้าเลยนะคะ ใส่2ช้อนโต๊ะ ต่อด้วยอันนี้เลยนะคะข้าวโอ๊ตใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่นี้เลยนะคะ มะพร้าวขูดแห้ง อัลมอนด์เลยนะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ ใครจะใส่อะไรก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ องุ่นอบแห้งนะคะ 2ช้อนโต๊ะใส่เข้าไปเลยค่ะ งานนี้ไม่มีการที่ว่า สูตรลงตัวตายตัวนะคะ คือมีอะไรใส่ก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ ใส่ไซรัปเข้าไปนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ หรือใครจะใส่น้ำผึ้งก็ได้ เราใช้ไม้พายในการ ทำให้เขาเข้ากันเลยนะคะ ขอบอกเลยนะคะว่าการทำคุกกี้เนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะคะ ใส่สารพัดเมล็ดต่อเลยนะคะ มีทั้งเมล็ดทานตะวัน เมล็ดฟักทอง แล้วก็อะไรอีก คือสารพัดเมล็ดนะคะ มีทั้งงาด้วยนะคะ ได้เวลาอบแล้วนะคะ ได้ประโยชน์เยอะเลยนะคะ ทั้งกล้วย ทั้งสารพัดเมล็ดธัญพืช วันนี้เราใช้หม้ออบเล็กนะคะ จัดการใช้ช้อนธรรมดาเลยนะคะ ตักเข้าไปเลย ใช้ส้อมเลยนะคะ จัดการให้เขาแบนลงนิดนึง จัดการอบเลยนะคะ ไฟ 180 แล้วก็ จัดการไฟบนล่างเลยนะคะ ไปดูกันนะคะว่าจะประสบความสำเร็จไหม 10 นาทีนะคะทุกคน ได้เวลาแล้วนะคะจาก 12 นาทีนะคะในการอบ หอมมากเลยนะคะ หอมกล้วยหอมมากเลย
ขอบคุณสำหรับเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชมและคอยสนับสนุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กัน กดติดตามพร้อมกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หากว่าพี่ทำผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ